สวัสดีครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนก่อนหน้ามาปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดหกเจ็ด จุดนะครับแม้ว่าทางสภาพัฒน์เองเนี่ยได้มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยลงนะครับแต่ตัวเลขที่สำคัญนะครับในเดือนมกราและกุมภาเนี่ยได้ออกมาค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับที่ เข้ามาเฉลี่ยเดือนละ สามล้านคนนะครับ รวมถึงตัวเลขส่งออกไทยนะครับที่ฟื้นตัวต่อเนื่องต่อมาเป็น หก เดือนแล้วนะครับส่งผลให้มีเงินทุนไหลเข้าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับก็นี้ก็เป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกนะครับอย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่ต้องติดตามต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการนะครับของบริษัท รวมถึง ภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ ปัจจัยจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเฟดฟันด์และราคาน้ำมันครับขอบคุณครับ